ผลงานที่เด่นๆของศูนย์ในรอบปีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้แก่ชุมชนศิลาโฮมสเตย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธีรชยาชัยเกษม ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการท่องเที่ยวเอเชียแปซิฟิกหรือ CAPTOUR ค่ะ ภารกิจหลักของศูนย์ที่เราดำเนินการอยู่ณปัจจุบันนะคะ คือการบริการวิชาการกับชุมชน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นชุมชนในภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัด โดยใช้ศาสตร์ทางด้านการท่องเที่ยวเป็นตัวขับเคลื่อน และหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งก็คือการเผยแพร่ผลงานทางด้านการวิจัยในรูปแบบของ Article สำหรับงาน conference ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการจัดอบรม training นะคะ ในเรื่องขององค์ความรู้ทางด้านของการท่องเที่ยว รวมถึงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องค่ะ ผลงานที่เด่นๆของศูนย์ในรอบปีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้แก่ชุมชนศิลาโฮมสเตย์ซึ่งจริงๆแล้วเป็นชุมชนที่อยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยขอนแก่น เราได้ทำตั้งแต่เริ่มต้นมีการร่วมประชุมนะคะว่าชุมชนเนี่ยจะทำให้โดดเด่นได้ยังไง โดยอาศัยอัตลักษณ์ของชุมชนขึ้นมา แล้วชาวบ้านก็ช่วยกันสนับสนุนทำให้เกิดศิลาโฮมสเตย์ขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นโฮมสเตย์แห่งแรกของขอนแก่นที่ติดถนนมิตรภาพ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเราทำในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอาหาร ในการท่องเที่ยวเชิงอาหารเนี่ยเราก็ไปทำที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ และจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งจริงๆ จังหวัดร้อยเอ็ดที่มีความโดดเด่น เพราะมีในเรื่องของข้าวทุ่งกุลา ก็ได้นำผลิตภัณฑ์ข้าวต่างๆ มาทำเป็นขนมหวานนะคะ ส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ที่โดดเด่นก็คือจะใช้อัตลักษณ์ของผู้ไทยเป็นฐานรวบรวมกิจกรรมต่างๆ มารื้อฟื้นว่าการท่องเที่ยวเชิงอาหารที่สูญหายไป และจะนำมาทำเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอาหารในปัจจุบันเนี่ยมีอะไรบ้าง ใน plan ปีหน้านะคะ ก็ยังคงยืนเอาไว้ที่การท่องเที่ยวเชิงอาหาร เพราะณปัจจุบัน ยู เอ็น ดับเบิลยู ที โอ นะคะได้ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นในลักษณะของ gastronomy tourism ณปัจจุบันอาหารอีสานเรียกว่าส้มตำเนี่ยคงรู้จักกันทั่วโลก ใครๆก็นิยมรับประทาน หมู่บ้านขนมหวานที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนในอีสานทำเป็นลักษณะของการท่องเที่ยวชุมชน โดยใช้การขับเคลื่อนของภาคประชาชนเป็นตัวขับเคลื่อนหลัก แล้วก็มีภาครัฐและภาคเอกชนรวมทั้งนักวิชาการคือศูนย์ CAPTOUR นะคะเข้าไปช่วยขับเคลื่อน โดยที่ตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะเห็นหมู่บ้านขนมแปลกนำรายได้เสริมมาช่วยชุมชนของตัวเอง หลังจากที่เรามีอาชีพหลักแล้วของชุมชนเอง โดยที่มีการรวมตัวกันของภาครัฐและภาคเอกชนเข้าไปช่วยสนับสนุนในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ อยากจะให้เกิดในเรื่องของรายได้เสริมของชุมชน ถ้าเราเอาลักษณะของวัฒนธรรมไทยไปจับในเรื่องของขนมเดินอ้ายทำบุญด้วยขนมอะไร เดือนยี่ทำบุญด้วยขนมอะไรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะจนถึงเดือน สิบสอง ที่ขายได้ทั่วประเทศไทยและสามารถส่งออกได้ทางศูนย์ CAPTOUR ยังเปิดโอกาสให้นักศึกษาระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนชุมชน โดยใช้ศาสตร์องค์ความรู้ทางด้านการท่องเที่ยว และศูนย์ CAPTOUR เปิดโอกาสให้ทางชุมชนทุกชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมสร้างจุดขายของชุมชน และทำให้ชุมชนยั่งยืนมีความเข้มแข็ง โดยใช้องค์ความรู้ทางด้านการท่องเที่ยวเป็นฐานค่ะ